สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณ ทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดนะคะมีเยอะนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะแนวทางเข้านะคะ สาม สองแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันเข้าสามตัวนะคะหก สาม สองนะคะ สอง สามก็หลุดนะคะศูนย์ หกแอดมินให้เด่นหกแอดมินเจาะไม่เข้านะคะเสียดาย สอง หนึ่งนะคะก็หลุดไปสอง หกเข้านะคะตัวเน้นตัวชอบนะคะ เจ็ด สองก็หลุดนะคะหนึ่ง สี่ก็หลุดสอง หนึ่งก็หลุดเสียดายนะคะมาปกติแต่ก็มาตัวเน้นตัวชอบให้เนาะก็ได้เฮกันไปนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สาม ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปดนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เก้า กับ สามนะคะ เด่นเก้านะคะก็จะมี เก้า ศูนย์นะคะ เก้า หนึ่ง เก้า สี่นะคะ อันนี้จับคู่ได้นะคะทุกคน หก สาม เก้า สามนะคะ จับคู่ได้นะคะ สำหรับเด่นสามนะคะก็จะมี สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม แปดนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็นหนึ่ง ห้า สองหนึ่ง ห้าศูนย์นะคะ อันนี้นะคะแปลงร่างนะคะ หกหนึ่งนะคะแอดมินคำนวณได้นะคะหกหนึ่งนะหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะสำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี สามสาม ห้าห้านะคะ แล้วก็แปดแปดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหกชุดนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็น เก้าสามสามหกหกสามนะคะตัวนี้เนาะ สามแปดแปดสาม สามห้าห้าสามนะคะ แล้วก็จะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าคู่นะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า